สมาชิกชุมชนช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร และต่างให้ความสำคัญในการบำรุงดูแลรักษาพืชผลทางการเกษตร รวมถึงความต้องการในการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา กรมส่งเสริมการเกษตรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ความรู้แก่เกษตรกร ด้านการลดต้นทุนและการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ได้แก่ ความรู้ในการเก็บตัวอย่างดิน การตรวจวิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการผสมปุ๋ยใช้เอง รวมทั้งการจัดทำแปลงเรียนรู้ภายในชุมชน จึงทำให้ชุมชนใช้ปัจจัยและองค์ความรู้ที่ได้รับเหล่านั้น ทำให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานในรูปแบบของการรวมกลุ่ม จัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลช่องไม้แก้ว
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนช่องไม้แก้วเริ่มจัดตั้งและดำเนินการในปี 2560 เพื่อเป็นเครือข่ายสนับสนุนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านดินและปุ๋ย ให้บริการด้านความรู้และจัดการดินปุ๋ย ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินแก่สมาชิก โดยส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มเรียนรู้ ปัจจุบันศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนช่องไม้แก้ว มีสมาชิกทั้งหมด 30 ราย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนช่องไม้แก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร โดยใช้อาคารศูนย์หมู่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลช่องไม้แก้ว เป็นที่ทำการศูนย์ โดยมีอาคารเป็นสัดส่วน อยู่ในแหล่งชุมชนการเดินทางสะดวก มีอุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นสำหรับใช้การดำเนินการกิจการของศูนย์ เช่น กรวดวิเคราะห์ดิน พร้อมอุปกรณ์ แผ่นหมุนการผสมปุ๋ยเคมีใช้เอง แผนที่ชุดดินตำบล แผ่นพับโปสเตอร์และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลช่องไม้แก้ว มีภารกิจหลักในการให้ความรู้ที่ถูกต้องด้านการจัดการดินและปุ๋ย และให้บริการวิเคราะห์ดินที่รู้ผลรวดเร็ว สนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันเรียนรู้ ไปจนถึงดูแลรับผิดชอบศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนด้วยตนเอง ในแต่ละปี สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจะมีกิจกรรมร่วมกันคือ การเก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์ด้วยชุดตรวจสอบธาตุอาหารในดินแบบรวดเร็ว รวมถึงการร่วมกันผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิต มีการอบรมให้ความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องและเหมาะสมอีกด้วย
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนช่องไม้แก้ว มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านดินและปุ๋ยให้กับเกษตรกรสมาชิก แปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร
กวด วิเคราะห์ดินเป็นประจำทุกปีนะครับ มีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ เป็นสมาชิก ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลช่องไม้แก้ว ในส่วนหนึ่งก็มีโอกาสได้เป็นแปลงเรียนรู้ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน
นอกจากนี้มีจุดเรียนรู้การผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ตั้งอยู่หมู่ 2 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร เกษตรเจ้าของแปลง นายวีรพลคนดี ผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากทลายปาล์มน้ำมันที่เหลือใช้จากการเพาะเห็ดฟางในโรงเรือน ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น โดยจะผลิตปีละ 2 ครั้ง โดยใช้วัตถุดิบครั้งละ 15-20 ตัน โดยใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีและน้ำหมักชีวภาพ
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ได้เห็นถึงความสำคัญในการตรวจค่า วิเคราะห์ค่าดินนะครับ หากพี่น้องเกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วนะครับ จะเห็นผลได้ ว่ามีความคุ้มค่าจริงนะครับ สามารถลดรายจ่าย ที่จำเป็นของสวนของท่านนะครับ แล้วก็จะมี รายได้เพิ่มขึ้นนะครับฝากพี่น้องให้ ช่วย กวดค่าวิเคราะห์ดินกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ถือเป็นหน่วยสนับสนุนการทำงานของสำนักงานเกษตรอำเภอ และเป็นกลไกหนึ่งในชุมชน ในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกร โดยการสร้างชุมชนเกษตรกรรมที่เข้มแข็ง บนฐานความรู้การจัดการดินที่เหมาะสม เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีของพืชผลทางการเกษตร